กาลวิบัติสี่อัศวินภาค สอง ตอนที่ สี่ หรือมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า The Resister หรือสามารถแปลไทยได้ว่าผู้ต่อต้าน ชายคนนั้นที่ได้มากับน้องสาวเนี่ยก็ได้พูดออกมา หน่วยของเพอร์ซิวัลแห่งสี่จตุรอาชางั้นเหรอ ที่พวกเจ้าได้พูดมาตะกี้น่ะคือพวกกบฏไม่ใช่หรือไง และจากนั้นแอนเน่นะฮะก็ได้ตอบกลับในตอนนี้พวกเราเนี่ยควรไปได้แล้ว พวกเราอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้ว และจากนั้นชายคนนั้นเนี่ยก็ได้พูดต่อ นี่เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถหนีรอดไปได้งั้นเหรอ จากอัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งคาเมลอตนะ และแอนเน่เนี่ยก็ได้ตอบกลับถ้าเกิดในกรณีที่ว่าฉันไม่ได้เข้าไปช่วยแล้วก็ มีหวังพวกนายได้ตายเพราะว่าหม้อน้ำแห่งแอนวิฟไปแล้ว ชายคนนั้นที่ได้ฟังนะฮะก็ยังแรงงงๆฮะ ฉันไม่เคยได้ยินไอ้เรื่องสถานที่บ้าๆนั่นมาก่อน จากนั้นแอนเน่ก็ได้พูดต่อ สถานที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยพิษ มันเอาไว้สังหารคนที่ได้เกิดความสงสัยในอาณาจักรคาเมลอตและเกิดความไม่เชื่อถือ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าอัศวินตะกี้ตั้งใจพาเจ้าไปที่นั่น ดังนั้นแล้วการที่เจ้าจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนนะก็ไม่แปลก พอเมื่อไรก็ตามที่ได้เข้าสู่อาณาจักรคาเมลอต พวกเจ้าจะไม่เกิดข้อสงสัยในอาณาจักรนั้น ชายคนนั้นนะตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกับ ดังนั้นแล้วจะบอกว่าอัศวินตนนั้นตั้งใจมาจัดการข้างั้นเหรอ แอนเน่ก็ได้ตอบรับ อืม ฉันพนันได้เลยว่าตัวเจ้าในตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าทำไม นะตอนนี้ก็ได้มีเพื่อนฉันบางคนอยู่สถานที่แห่งนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วจึงไม่แปลกที่พวกเราเนี่ยจะทราบข้อมูลพวกนี้ รวมถึงวิธีการหลบหนีออกจากอาณาจักรคาเมลอต จากนั้นน้องสาวของชายคนนั้นนะฮะก็ได้พูดออกมา เพื่อนของคุณงั้นเหรอ ตัวของแอนเน่เนี่ยก็ได้ยิ้มให้ อ่า เขาเป็นคนที่ฉันน่ะค่อนข้างอุ้มชูเลยล่ะ และจากนั้นเด็กสาวคนนั้นก็ได้พูดต่อ ถ้าอย่างนั้นแล้วพี่น่ะมาบ้านของหนูไหม แอนเน่นะฮะก็ได้ตอบกลับไป <laughs> ขอบใจจ้ะ จากนั้นภาพของมังงะจะตัดมาที่บ้านของพี่น้องคู่นี้ เสียงของพี่ชายเขาที่กำลังคุยกับแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่มันไม่มากเกินไปหน่อยงั้นเหรอ เรื่องแบบนี้นะไม่อยากเคยได้ยินมาก่อน และแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดต่อ เชื่อใจพูดแล้วก็มันพูดยาก อาณาจักรคาเมลอตนะนำมาซึ่งความพังพินาศ ดังนั้นแล้วนะตอนนี้พวกเราเนี่ยจึงได้พยายามในการกะทำลายอาณาจักรคาเมลอต แล้วก็ตัวนายอย่าได้เข้าใจฉันผิดไป ตัวฉันในตอนนี้ต้องทำเพียงเพราะว่านี่คือหนทางในการปกป้องอาณาจักรบริทาเนีย จากนั้นชายคนนั้นนะฮะก็ได้เกิดคำถาม เดี๋ยวก่อน แล้วว่าแต่ว่าในตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับบริทาเนียงั้นเหรอ แม่ของฉันในตอนนี้เน่ะเขาจะอยู่ที่นั่นไหม เราน่ะกำลังจะกลับไปหาเขา และตัวของแอนเน่เนี่ยก็ได้ตอบกลับคำตอบของคำถามนั้นฉันคิดว่าตัวนายน่ะควรกลับไปดูด้วยตัวนายเอง และตัวฉันจะเป็นคนพานายกลับไป เพราะฉะนั้นที่นายต้องทำเลยคือการเชื่อใจฉัน แต่ว่ากลับกันตัวฉันน่ะก็ต้องมั่นใจว่าตัวนายไม่ได้รับใช้ราชาเธอ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่หน้าบ้านน้องสาวคนนั้นเนี่ยกำลังเล่นปีกของม้าซิแวน ว้าว ปีกนุ่มสวยจังเลย แล้วว่าแต่ว่าคุณม้ามีชื่อว่าอะไรงั้นเหรอ จากนั้นซิแวนนะฮะก็ได้ตอบกลับ ฟังให้ดีละสาวน้อย ชื่อของข้าเลยคือซิแวนม้าผู้เก่งที่สุดในบรรดาม้ามีปีก สิ้นคำพูดนั้นเด็กสาวคนนั้นนะฮะก็แลดีใจ ว้าวหมาพูดได้ด้วย จากนั้นซิแวนเนี่ยก็ได้ตอบกลับเด็กน้อยเอ๋ยตัวเจ้าเนี่ยจะต้องรับใช้ข้าและจากนั้นเด็กคนนั้นนะฮะก็ได้นำมือไปแหย่จมูกซิแวนสุดยอดไปเลยละหมาพูดได้พูดอีกได้ไหมส่วนซิแวนที่กำลังโดนแหย่จมูกเนี่ยก็ได้พูดออกมาเอ่อสาวน้อยอย่าเอามือเจ้ามาแหย่ที่จมูกข้าสิ้นคำพูดนั้นของม้าซิแวนไม่นานนะฮะซิแวนเนี่ยก็ได้จาม และเหมือนสิ้นการจามครั้งนี้ของซิแวนซิแวนจะได้กลับร่างดั้งเดิมและขี้มูกของซิแวนนะตอนนี้ก็ได้เปียกสาวน้อยเต็มไปหมดเออ อะเดะอะเดะจากนั้นเด็กสาวที่ได้มองหาซิแวนเนี่ยก็ได้พูดออกมา คุณม้าแปลงร่างกายเป็นหมูสิ้นคำพูดนั้นซิแวนฮะก็ได้ร้องไห้ ไม่นะทำไมฉันกลับร่างปกติอีกแล้วเนี่ยและเหมือนวินาทีเดียวกันเสียงของแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดออกมาจากที่ได้มีการดูแล้วตัวนายไม่รับใช้ราชาเธอเพราะฉะนั้นแล้วฉันจะพานายไปจากนั้นชายคนนั้นเนี่ยก็ได้ตอบกลับถ้าอย่างนั้นแล้วตัวข้าขอพาน้องสาวไปด้วยได้ไหมแต่ว่าแอนเน่เนี่ยก็ได้ปฏิเสธ ไม่ข้าจะพาเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น น้องสาวเจ้านะต้องอยู่ที่นี่ฟังฉันให้ดีน้องสาวของเจ้านะเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่งและตัวเจ้าเนี่ยก็ได้พบเธอที่อาณาจักรคาเมลอตเพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามที่ได้เกิดขึ้นที่อาณาจักรคาเมลอตจะไม่สามารถพาไปที่อาณาจักรบริทาเนียได้นั่นคือกฎที่พวกเราต้องทำตามและจากนั้นชายคนนั้นก็ได้ตอบกลับมาและตัวข้าต้องทิ้งเธองั้นเหรอทำไมตัวเจ้าถึงต้องโหดร้ายกับเด็กแบบนี้ล่ะจากนั้นแอนเน่ก็ได้สวนกลับคนที่โหดร้ายไม่ใช่พวกเราราชาอาเธอร์ต่างหากที่โหดร้ายเจ้าพวกนั้นเป็นคนสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาและจากนั้นชายคนนั้นนะฮะก็ได้ทุบโต๊ะตัวเจ้านะอย่าได้ปากเสียกับเขาเช่นนั้นตัวเขาสามารถคืนชีวิตให้กับน้องสาวข้าได้เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ตัวข้านะเป็นหนี้ชีวิตราชาอาเธอร์เธอตัวเจ้าลองมองย้อนกลับไปทำไมตัวเจ้าถึงไม่ลองหยุดการกระทำโง่ๆแบบนี้และยอมแพ้ในการต่อสู้กันล่ะตัวเจ้าในตอนนี้แค่ทำตามกับสิ่งที่เคยทำมาโดยตลอดและจากนั้นไม่นานตัวเจ้าจะได้พ่ายแพ้เหมือนกับเพอร์ซิวัลอัศวินในคำทำนายสิ้นคำพูดนั้นนะฮะแอนเน่เนี่ยก็ได้เบือนหน้าหนีฟังนะเพอร์ซิวัลเนี่ยไม่ได้แพ้ให้กับใครตัวเขาเลือกในการสละตัวเองเพื่อปกป้องสหายของพวกเขาถึงแม้ว่าในตอนนี้ตัวฉันจะไม่อาจรู้ได้ว่าการเดินเกมแบบนี้เนี่ยจะเป็นการเดินเกมที่ถูกต้องแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวนายจะไม่สามารถหาอัศวินคนไหนที่ใส่ใจเท่ากับหมอนั่นอีกแล้วและตัวฉันขอแนะนำว่าที่นายได้พูดมาตะกี้นะคือคำพูดที่แย่ที่สุดสิ้นคำพูดนั้นนะฮะทั้งสองคนนะตอนนี้เนี่ยก็ได้เงียบแต่แล้ววินาทีนั้นแอนเน่เนี่ยสัมผัสได้ถึงการมาถึงของอะไรบางอย่างชายคนนั้นที่เห็นเนี่ยก็ได้พูดออกมาน้องสาวข้านี่ซึ่งเหมือนนะตอนนี้ปีศาจหนอนเนี่ยยังไม่ตายเสียงของซิลแวนเนี่ยก็ได้พูดออกมานี่คือมันยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอและจากนั้นพี่ชายคนนั้นนะฮะก็ได้พยายามในการช่วยน้องสาวปล่อยเธอซะวินาทีนั้นนะฮะตัวของแอนเน่เนี่ยก็ได้พุ่งมาพร้อมใช้เลเปีย รับนี่ไปซะ Squad Stinger หรือเราสามารถแปลไทยได้ว่าวายุเหล็กใน จากนั้นปีศาจหนอนที่โดนโจมตีนะมันก็ได้ปล่อยเด็กสาวคนนั้น และเหมือนตัวของพี่ชายจะสามารถรับน้องสาวเขาได้ วินาทีนั้นเสียงของแอนเน่เนี่ยก็ได้หันมาหาซิลแวน ซิลแวน สิ้นคำพูดนั้นทุกคนนะตอนนี้เนี่ยก็ได้ขี่ซิลแวนหนีปีศาจหนอน ซึ่งแน่นอนแหละนะฮะว่าสภาพของซิลแวนในตอนนี้เนี่ยขามันสั้นมาก มันก็วิ่งจนเหงื่อแตกพลั่ก จากนั้นก็ได้ตัดมาที่อัศวินอีกตนหนึ่งที่โดนแอนเน่โจมตี ตัวมันนะตอนนี้กำลังใช้เครื่องมือสื่อสาร My Lord ข้าพบเจอกบฏแล้วณจุดที่เครื่องมือสื่อสารนี้อยู่ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ซิลแวนอีกครั้งนะฮะ เสียงชายคนนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมา ทำไมหมานี่ปีกหายไปไหนแล้วล่ะ และไงขามันสั้นอย่างนี้ได้ฟะ จากนั้นแอนเน่ก็ได้ตอบกลับซิลแวนในตอนนี้นะไม่สามารถใช้เวทได้ เพราะว่าแครอทเวทมนต์อยู่ในกระเป๋า สิ้นคำพูดนั้นของแอนเน่เหมือนนะตอนนี้ซิลแวนเนี่ยกำลังคร่ำครวญตลอดการวิ่ง ใครก็ได้ช่วยด้วย และจากนั้นชายคนนั้นเนี่ยก็ได้พูดต่อถ้าอย่างนั้นเราใช้เวทในการโจมตีปีศาจตนนี้ไม่ได้เหรอ แอนเน่ที่กำลังควบซิลแวนเนี่ยก็ได้ตอบกลับ มันได้ผลแค่กับสิ่งมีชีวิตที่สามารถพูดได้ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ปีศาจหนอนตัวของมันนะตอนนี้นะฮะได้กางปีก ตัวมันนะตอนนี้ที่กำลังลอยฟ้าเนี่ยก็ได้ม้วนหางในการกะเข้าโจมตี เสียงของชายคนนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมา เจ้านั่นกำลังโจมตีพวกเราแล้ว สิ้นคำพูดนั้นนะก็ได้มีสายฟ้าเปล่งออกมาจากปีศาจหนอน แต่แล้ววินาทีเดียวกันตรงหน้าของซิแวนนะฮะเหมือนจะมีคนคนหนึ่งเนี่ยกำลังยืนรอรับอยู่ โทษทีนี่พวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย แอนเน่ที่ได้มองไปเนี่ยก็ได้ตกใจ และจากนั้นตรงพื้นที่มาซิแวนกำลังวิ่งอยู่เนี่ยก็ได้เกิดรอยร้าว แผ่นดินณช่วงนั้นได้ถูกยกขึ้น ทำให้ในตอนนี้เจ้าปีศาจหนอนเนี่ยได้บินเข้ามาชนอย่างแรง และจากนั้นตัวของมันเนี่ยก็ได้ร่วง ชายคนนั้นที่ได้มองไปนะฮะก็ได้ตกใจ เดี๋ยวนะฮะแผ่นดินยกขึ้นมาจากฟ้าขนาดนี้เลยเหรอ สิ้นคำพูดของชายคนนั้นแอนเน่นะฮะก็ได้ถอนหายใจ ตัวนายน่ะควรช่วยพวกเราให้เร็วกว่านี้นะ ดอนนี่ และจากนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้ตอบกลับไป โทษนะแอนเน่นี่คือฉันช่วยเธอนะไงพูดแบบนั้นกันเล่า จากนั้นแอนเน่ก็ได้สวนกลับ นี่คือตัวนายยังมีหน้ามาต่อล้อต่อเถียงทั้งหมดน่ะคือความผิดนาย เททิสเคยบอกแล้วว่าเมื่อไรก็ตามที่ได้มีการค้นหาที่อาณาจักรคาเมลอตให้เกาะกลุ่มกันสองคนหรือมากกว่านั้น แต่ว่าในตอนนี้ตัวนายกำลังจะพยายามมาโทษฉันเหรอ สิ้นคำพูดนั้นเหมือนดอนนี่นะจะรู้สึกผิด อ่ะอ่ะเข้าใจละฉันผิดเองอะแล้วจะว่าไปสองคนที่เธอพามาเลยนี่คือ จากนั้นแอนเน่ก็ได้พูดออกมาอ่ะจะว่าไปแล้วมันซับซ้อนนิดหน่อย แต่ว่าฉันจะอธิบายให้เททิสฟังทีหลัง และจากนั้นพี่ชายคนนั้นเนี่ยก็ได้พูดต่อ จะว่าไปพวกเจ้ารู้ทางกลับไปที่บริทาเนียจริงงั้นสินะ เพราะว่าจากเท่าที่ข้าได้ดูแล้วไม่มีทางไหนสามารถไปได้เลยทำไมรอบๆนี่ถึงได้มีแต่หลุมแปลกๆเต็มไปหมด และจากนั้นแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดต่อ หลุมพวกนี้เนี่ยเชื่อมต่ออวกาศอาเธอร์เป็นคนสร้างขึ้นมา เราสามารถเรียกมันได้ว่า Chaos Hole ชายคนนั้นเนี่ยก็ได้พูดต่อ คือถ้าเกิดเราลงไปที่หลุมนั่นจะสามารถกลับบริทาเนียได้งั้นเหรอ และดอนนี่ก็ได้ตอบกลับ ไม่ มันไม่ง่ายขนาดนั้น คืองี้ตัวนายเนี่ยจะไม่สามารถไปที่บริทาเนียอย่างตรงไปตรงมาได้ จะว่าไปแล้วพวกมันได้ทำการเชื่อมต่อพื้นที่ของอวกาศกับอาณาจักรคาเมลอตและก็ได้มีการสุ่มไปสุ่มมา แต่แล้วในขณะที่ดอนนี่เนี่ยกำลังพูดอยู่นะฮะ อยู่ๆนะฮะ ดอนนี่กับแอนเน่เนี่ยก็ได้หันไป และเหมือนจะมีชายคนหนึ่งนั้นกำลังเหาะกลางอากาศ และจากนั้นดอนนี่ก็ได้พูดต่อ เหมือนว่าจะมีแขกมาในขณะที่ฉันกำลังพูดอยู่งั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นแล้วพวกเราก็ต้องไปจากที่นี่แล้ว และจากนั้นภาพจะมีการฉายไปให้เห็นนะฮะว่าชายคนนั้นนั้นคือหนึ่งในสี่อัศวินขุนพลแห่งความชั่วร้ายของราชาอาเธอร์กรีนไนท์และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติสี่อัศวินตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็ได้จบลงไป และเหมือนมังงะนะตอนนี้นะฮะจะเป็นการเปิดตัวดอนนี่ ดอนนี่คือเท่จัดเลยเนี่ยผมนะตอนนี้ ส่วนซิแวนกูนั้นกลับกลายเป็นในลาโง่อีกแล้วนะ โอ้โห คือจามทีอะช่วยกลับกลายเป็นร่างเดิมเฉยนะฮะ โอ้โห ร่างเก่ากูว่าเท่กว่าเยอะ ไอ้เหี้ยนึกว่าแบบพัฒนาตัวเองมาได้เปล่าไม่ใช่นะฮะ แปลงร่างได้เพราะเวทมนต์ งานคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ